วิธีการปรับคอมมิชชั่นกรณีผ่อนชำระ กรณีที่ต้องการปรับเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นของงานผ่อนชำระ สามารถทำการปรับเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ จากหน้าจอหน้าบันทึกรับชำระเงิน กรณีที่เราให้คอมมิชชั่นตัวแทน ระบบจะแสดงคอมมิชชั่นที่ตัวแทนได้รับให้ค่ะ ซึ่งถ้าหากทำการปรับเพิ่มหรือลดเปอร์เซ็นต์คอมมิชชั่นจากด้านล่างนี้ จะต้องทำการบันทึกรับชำระเงินก่อนค่ะ ระบบจึงจะคำนวณคอมมิชชั่นของตัวแทนให้ใหม่ แต่ถ้าหากลูกค้าต้องการให้ระบบคำนวณคอมมิชชั่นให้เลยโดยที่ยังไม่ต้องบันทึกรับชำระเงิน จะต้องทำการกำหนดสิทธิพิเศษตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ แถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูจัดการบัญชีผู้ใช้ คลิกเมนูจัดการบัญชีผู้ใช้ค่ะ จากนั้นคลิกกลุ่มผู้ใช้ค่ะ ระบบจะแสดงหน้ากลุ่มผู้ใช้ เราทำการคลิกปุ่มไอคอนรูปเฟืองท้ายกลุ่มผู้ใช้ที่ต้องการกำหนดสิทธิ์ได้เลยค่ะ ทำการเลื่อนเมาส์มาด้านล่าง จากนั้นทำการติ๊กถูกที่ช่องผู้ได้รับสิทธิ์แก้ไขพิเศษค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกได้เลย เมื่อกำหนดสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว หน้าบันทึกรับชำระเงิน เราทำการคลิกปุ่มตัวเลือกสีแดงด้านขวามือค่ะ จากนั้นคลิกตั้งค่าบิลค่ะ ระบบจะแสดงช่องตั้งค่าคอมมิชชั่น เราทำการปรับคอมมิชชั่นตามต้องการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเรียบร้อยแล้ว หน้าบันทึกรับชำระเงิน ระบบจะคำนวณคอมมิชชั่นที่ปรับใหม่ให้ค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ